สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 628 ค่ะ 628 รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคุณแม่จะไลน์มาสั่งแอดเป็นไลน์ ID อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ VIPA วิภาประตูภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสคลิป 628 และก็ตามด้วยสีและตามด้วยไซส์ที่ต้องการ คลิปนี้จะเป็นงานผ้าลินินนะคะ เสื้อลินินแต่งลูกไม้ เสื้อลินินปักรวมถึงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ และก็คือราคาย่อมเยาวกว่าปกติด้วยนะคะ เริ่มเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเถิบน้องเข้ามาก่อนนะคะ เถิบน้องเข้ามาก่อน วันนี้จะมีทั้งหมด 3 สี 3 แบบ 3 ตัวนี้นะคะ รหัส 628 โทนสีหวานไหม หวานมากโทนออกงานนะคะ เดี๋ยวชูให้ดูยั่วๆก่อนนะคะ เป็นแรงจูงใจในการดูคลิปให้จบนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีครบไซส์เลยงานมีครบไซส์ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ โดยตัวที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นพิเศษกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราดูตัวพิเศษก่อนดีกว่านะคะ เอาน้องไปเก็บก่อนนะคะ แอบโฆษณาด้านหลังเสื้อลูกไม้รุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวครบสีเมื่อไหร่เดี๋ยวทำคลิปให้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีครีมทองถ้าคุณแม่สนใจ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ ตัวนี้จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความแบบเรียบ และก็คือไม่มีลายปัก แต่จะเป็นผ้าลินินแต่งกับลูกไม้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากได้ลายปักแบบว่ามันดูสีเยอะเกิน มันดูแบบเยอะเกินนะคะ อยากได้สีเรียบๆเวลาแม่ไปใส่กับกางเกงหรือผ้าถุงมันก็จะดูแบบลุคแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ บางทีมีลายปักอ่ะมันก็แบบสีมันก็จะเด่นมันชัดแล้วมันไปขัดกับลายผ้าถุงด้านล่างอะไรเงี้ยบางคนบอกว่าเยอะไปอ่ะอันนี้ก็คือแมทแบบว่างานเรียบเรียบเรียบร้อยมาให้นะคะ ซึ่งเปิดตัวสีแรกเป็นสีที่ใส่อยู่นี้เลย สีแรกที่ใส่อยู่นี้จะเป็นสีครีมทองค่ะคุณแม่คะสีครีมทองวันนี้ส้มอัดคลิปด้วยแสงธรรมชาติแล้วก็เปิดแค่ไฟบ้านไม่ได้ใช้ไฟช่วย สีสวยมากของจริงสีสวยมากตอนแรกก็ว่ามันเรียบมันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยเห็นไหมคะ ดูเรียบร้อยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้ลายปักไงแบบมันดูเยอะเกิน อันนี้จะเป็นงานคอกลมนะคะ มาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวแขนเหมือนเดิมค่ะจะอยู่ที่ 3 ส่วนหรือคลุมข้อศอกนะคะ โดยตัวนี้คุณแม่จะได้ลูกไม้ในส่วนของตรงบ่าหน้าและก็ช่วงแขนทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะ ตรงตัวเสื้อตรงกลางตัวนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าลินินแท้ 100% นะคะ และก็ได้ลูกไม้ในส่วนของตรงชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อตรงนี้เราจะให้เชิงมาด้วยเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างคือผ่าสะโพกให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็คือจะมีกระดุมหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมหลังนะคะ ก็คือผ่ากระดุมหลังให้ค่ะอำนวยความสะดวกให้ใครยกแขนลำบากนะคะ ตัวนี้มาแบบเรียบร้อย ซึ่งคุณแม่สามารถไปใส่ผ้าถุงด้านล่างที่เป็นผ้าลายได้ โดยที่ลายมันไม่ขัดกันนะคะ บางคนบอกว่าด้านล่างแม่ลายเยอะมาก และด้านบนมีลายปักอีกนะคะ มันขัดกันมันดูเยอะมันดูหนักไปหมด วันนี้ส้มก็เลยแบบว่ามีงานที่แบบเรียบร้อยแบบนี้มาให้ แล้วก็ตัวนี้คือราคาพิเศษกว่าเพื่อนคุณแม่ต้องบอกเลยราคาตัวนี้ปกติงานพวกนี้จะ1,100หรือ1,050 บาท ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ส้มขอแค่ 1,000 ถ้วนพอ 1 แบงค์เทาพอค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีเรามีบริการเก็บปลายทางตัวแรก 50 บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ 10 บาทนะคะ ก็ไหนๆพูดแล้วก็ขอ คุณแม่คะสั่งของส้มมีเก็บปลายทางให้แต่ว่าขอแหละขอ ค่ะจริงๆไม่มีใครปฏิเสธของหรอกค่ะแต่ว่าก็ขอบพระคุณมากนะคะลูกค้าของลูกไม้พาน่ารักทุกคนไม่เคยมีใครปฏิเสธของแล้วก็ตีของกลับเลยขอบพระคุณมากค่ะเมตตาหนูด้วยนะอย่าตีของกลับถ้าไม่สะดวกรับก็รอไว้รอบหน้านะคะเพราะว่าของส้มมีตลอดค่ะนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะถ้าคุณแม่สนใจตัวที่ส้มใส่อยู่นี้นะคะคุณแม่สั่งรหัส628 628และตามด้วยสีครีมทองได้เลยค่ะก็จะได้เป็นงานรูปแบบนี้นะคะแมทกับกางเกงสีขาวก็ได้ลุคที่แบบเรียบๆแบบนี้นะคะจริงๆคือออกงานจะใส่แบบ อันนี้แบบติดเข็มกลัดนะคะตัวนี้ก็จะทำให้แบบโดดเด่นขึ้นนะคะไม่ต้องมีลายมาไม่ต้องแบบบางคนบอกว่ามีลายแล้วแม่เขินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใส่ยืนให้ดูค่ะเรียบร้อยนะคะตัวนี้นะคะได้ลุคแบบคลีนๆในราคาแค่ 1,000 ถ้วนพอตัวนี้ลดราคาให้เหลือ 1,000 ถ้วนพอคุณแม่ได้ผ้าลูกไม้ด้านบนเป็นลายนี้นะคะอ่ะได้เป็นลายนี้นะคะผ้าของเราใช้เป็นโพลีเอสเตอร์ดอกเล็กเป็นงานผ้าไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อผิวสัมผัสการตีได้เลยว่าไม่สากไม่หยาบผิวแล้วก็ไม่ลุ่ยนะคะถักทอมาแน่นค่ะเห็นไหมคะลายจะคมชัดและสเกลดอกจะค่อนข้างใหญ่อันปกติมันจะมีเล็กกับเล็กไปเลยนะคะแต่ถ้าเล็กไปเลยแล้วก็ด้านล่างเรียบมันก็อาจจะไม่สวยตัวนี้คือค่อนข้างจะ match มาแบบพอดีเลยนี่ยืนให้ดูนะคะตัวนี้กำลังสวยเลยนะคะแนะนำไซส์แบบนี้นะคะรอบอกจริงเท่าไหร่บวก2นิ้วเป็นไซส์เสื้อนะคะยกตัวอย่างเช่นอกจริง38ไซส์เสื้อที่คุณแม่จะใส่สวยคือ40แต่ถ้าคุณแม่บอกว่าเป็นคนชอบใส่สบายๆบวก4นิ้วไปเลยเป็น42นะคะแต่ว่าตอนนี้ส้มอกจริง33ก็ใส่เสื้อ40ในการรีวิวค่ะหนูเป็นคนชอบใส่สบายๆนั่นเองนะคะและก็นี่ อันนี้ค่ะคุณแม่จะได้เชิงในส่วนของตรงหน้าอกด้วยนะแล้วก็เชิงในส่วนของตรงชายเสื้อแบบนี้ค่ะด้านบนค่ะลูกไม้นะคะรอบคอเสาะลูกไม้มาตกแต่งให้รอบคอแบบเลิศๆแบบนี้ด้วยนะคะสีนี้สีครีมทองค่ะตัวนี้ตัวเดียวพิเศษกว่าเพื่อน 1,050 บาทค่ะตัวนี้พิเศษกว่าเพื่อนนะคะ 1,050 บาทลูกไม้ใดๆค่ะสีเดียวกันเป๊ะนะคะไม่หลอกตาแล้วก็ให้สีมาได้สวยค่ะสีครีมทองรหัส628สีครีมทองค่ะ ด้านหลังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะยกให้ดูก่อนเลยละกันนะคะ รหัสยก 2 ตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้ดูทั้งคู่ค่ะ อีก 2 ตัวจะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นชมพูเข้มกว่า ตัวนี้ใครชอบงานจัดเต็มแบบว่าอยากได้คุ้มๆอ่ะตัวนี้เลยค่ะ บัวซ้อน 2 ชั้นนะคะ สีชมพูเข้ม เอาอย่างนี้ด้วยความที่เขาเป็นแบบเดียวกันนั่นก็คือบัวซ้อนนะคะ แล้วก็มันมีสีชมพูเหมือนกันเลยทั้งเข้มทั้งอ่อนนะคะ เอาอย่างนี้ส้มจะให้ชื่อว่าอันนี้เป็นชมพูเข้มลูกไม้นะคะ แล้วก็ชมพูอ่อนไม่มีลูกไม้เวลาคุณแม่สั่งเดี๋ยวส้มขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยเวลาสั่งจะได้สั่งถูกต้องเราจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวไหนนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะสีชมพูนี้มันจริงๆของจริงเขาไม่ได้เข้มนะ เพียงแต่ว่ามันเข้มกว่าอีกตัวนึงเท่านั้นนะคะอ่ะสีชมพูเข้มคอปกบัวสอนชั้นใครชอบความคุ้มได้ทั้งลูกไม้ได้ทั้งลายปักรับตัวนี้ไปเลย ตัวนี้ก็มีครบไซส์ 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ ตัวนี้นะคะงานสวยมากเดี๋ยวส้มไปใส่ให้ดูนะคะ ได้ลายปักลายใหม่ด้วยคุณแม่ค่ะลายปักเป็นลายช่อดอกไม้ลายใหม่ด้วยนะคะ นี่ลายปักสวยมากนะคะ ให้ดูชัดๆก่อนเดี๋ยวยั่วๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะ อันนี้สีชมพูเข้มนะคะ 1,050 บาท ชมพูเข้ม 1,050 บาท ชมพูเข้มลูกไม้ 1,050 บาท ชมพูหวานไม่มีลูกไม้ตัวนี้ก็ 1,050 บาท แต่ลายปักเราได้ลายปักเป็นลายนี้และลายปักด้านล่างเป็นลายปักฉลุให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ใครชอบความหวานนะคะ แล้วก็ความ ละมุนตานะคะ ไม่รกรุงรังอ่ะตัวนี้เลยนะคะ ใครชอบความคุ้มไปตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้ 1,050 บาท ตัวที่ใส่อยู่ 1,000 ถ้วนค่ะอ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูค่ะ ยืนให้ดูอีกรอบนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ คุณแม่คะสั่งรหัส 628 และตามด้วยสีครีมทองราคาเปิดตัว1,000ถ้วนพอค่ะ 1,000 ถ้วนพอค่ะ ครบไซส์นะ 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ รหัส 628 ค่ะ และสีนี้ถ้าคุณแม่อยากได้ตัวที่ส้มใส่อยู่สีนี้นะคะ คุณแม่สั่งสีชมพูหวานนะคะ ชมพูหวานไม่มีลูกไม้นะคะ ด้วยความที่มันจะเป็นแบบเดียวกันก็คือปกบัวซ้อน2ชั้น แต่ว่ามันเป็นชมพูเหมือนกันเลยนะคะ ชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะ อันนี้สั่งชมพูอ่อนหรือชมพูหวานก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าชมพูเข้มจะได้อีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบกันนะคะสำหรับตัวนี้ก็มีครบไซส์ค่ะ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มีครบไซส์แนะนำไซส์เหมือนกันเลย อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อ ถ้าอยากใส่สบายบวก 4 นิ้วไปเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจเอาใหญ่กว่าตัวดีกว่านะคะ เพราะว่ายังไงไปเอาเข้าหรือว่าไซส์ใหญ่กว่าไม่เป็นไรนะคะ ส้มเองอกจริง 33 ก็กำลังใส่เสื้อ 40 เลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ในการรีวิวค่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้มีความเป็นไรใส่ใหญ่ไว้ดีกว่าพูดอย่างนี้นะคะ จะได้แบบเอาไปจะได้ใช้งานได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบกันนะคะ คุณแม่ค่ะสำหรับตัวนี้สีชมพูหวานโอ้โหวันนี้ทำแบบมัดผมแบบคุณอนงมาด้วยนะคะ ยิ่งเข้ากันเลยยิ่งหวานมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ ขออนุญาตถือไมค์ไว้ก่อนเนาะจะได้เห็นงานค่ะ คอจะเป็นคอปกบัวซ้อน2ชั้นหวานๆแบบนี้และคือผ้าลินินสีชมพูที่ให้เฉดสีมาด้วยหวาน มากๆนะคะ กับปกบัว2ชั้น ผ่าติดกระดุมด้านหน้า ซึ่งกระดุมคุณแม่สีกระดุมยังสวยหวานเลย อันนี้คือสีกระดุมของเขานะคะ วันนี้ใช้แสงไฟธรรมชาติไม่ได้เปิดไฟช่วยนอกจากไฟบ้านธรรมดานะคะ ไม่ได้เปิดแสงช่วย และก็ตัวนี้ มาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวแขนอยู่ที่ประมาณ 3 ส่วนหรือคลุมข้อศอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านข้างจะผ่าด้านข้างให้บนสะโพกแบบนี้ด้วย พิเศษของเขาตัวนี้คือลายปักและด้านล่างคือจะเป็นงานปักฉลุค่ะ ที่เห็นโค้งๆแบบนี้นะคะ คืองานปักฉลุก็คือขอบเขาเห็นไหมคะ ที่ตรงที่มันมีความโค้งอะค่ะ ที่มันเป็นสีๆอันนี้คือปักแล้วนะคะ แล้วก็คือวิธีการที่จะให้มันได้แบบเป็นโค้งๆเป็นหยักๆขึ้นๆอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นฉลุนะคะ ด้านล่างก็เลยจะเป็นงานปักฉลุลายนี้นะคะ โทนสีของลายปักเราจะไม่ข้ามเฉดก็คือถ้าผ้าสีชมพูลายปักเราก็จะใช้เป็นสีชมพูให้ไม่มีแบบว่าผ้าชมพูด้านล่างปักเขียวปักแดงไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นงานมันเลยออกมาสีหวานและก็ละมุนแบบนี้นะคะ อันนี้คือลุคที่แบบ บางทีบางคนบอกน้ำส้มหลังไมค์ว่า แม่ไม่อยากได้งานลูกไม้เพราะว่าใส่แบบไปเดินห้างในชีวิตประจำวันแล้วมันดูเยอะไปดูเขินมันดูต้องออกงาน อันนี้ค่ะส้มแมทกับกางเกงสีขาวมาให้ลุคนี้คือหวานดูดี ดูดีดูสุภาพดูผู้ดีสุดๆค่ะคุณแม่ค่ะ นี่อันนี้เลยนะคะ แอบเชียร์นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีงานลูกไม้มาให้ แต่คือให้ลายปักมาแบบได้สวยหวานแล้วก็ดูแพงด้านล่างแล้วแบบนี้นะคะ นี่เลยถ้าใครไม่อยากได้งานที่มันดูมีลูกไม้มันดูอาจจะต้องแบบไปงานอย่างเดียวนะคะ อันนี้คุณแม่สามารถใส่ทำงานหรือใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นี่ค่ะได้ลุคหวานๆแบบนี้ขออนุญาตเอาไมค์ออกไปทางข้างหลังดีกว่าคุณแม่จะได้เห็น นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือสีชมพูหวานหรือสีชมพูอ่อนนะคะ คุณแม่อย่าลืมนะเวลาสั่งนะคะ เดี๋ยวคมขึ้นชื่อสีไว้ให้เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวไหนนะ จะได้ของที่ถูกใจที่สุดไปนะคะ ตัวนี้ครบไซส์ 38 40 42 44 และ 46 1,050 บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวแรก 50 บาท ตัวต่อไปบวกตัว 10 บาทในการจัดส่งครั้งเดียวกันนะคะ คอบัวซ้อน 2 ชั้นผ่าติดกลุมหน้าได้ลายปักเป็นลายนี้และก็งานปักฉลุด้านล่างค่ะ ลุคนี้ดูดีมาก หวานมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งให้ดูนะคะ รหัส 628 628 สีชมพูเข้มลูกไม้ค่ะ ขึ้นชื่อไว้ให้เวลาสั่งตัวนี้สั่งชมพูเข้มลูกไม้นะคะ สีชมพูเข้มลูกไม้ สีสวยมาก ใครอยากได้ความคุ้ม รุ่นนี้คุ้มสุดได้ทั้งลูกไม้ได้ทั้งลายปักค่ะคุณแม่ค่ะ 1,050 บาท มีครบไซส์เหมือนกัน 38 40 42 44 และ 46 นะคะ 1,050 บาททุกไซส์สำหรับรุ่นนี้ 1,050 บาทคุ้มมาก คุณแม่ได้ทั้งลินิน ได้ทั้งลายปัก ได้ทั้งลูกไม้ 1,050 บาท สีชมพูเข้มค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบกันนะคะ น้องจะเป็นคอปกบัวซ้อน 2 ชั้น โดยปกจะเป็นผ้าลินินนะคะ ปกเป็นผ้าลินิน ผ่าติดกระดุมด้านหน้ามาพร้อมกับแขนกระบอกความยาวแขนอยู่ที่ 3 ส่วนนะคะ แขนกับตรงบ่าหน้าจะได้เป็นลูกไม้ลายนี้ ได้เป็นลูกไม้ลายนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูการตกแต่งของเขาบ้างนะคะ ตกแต่งด้านบนแรกสุดเลย น้องจะเป็นผีเสื้อที่เป็นปักดอกรอยบนพระแก้วนะคะ น้องจะกระพือปีกได้แบบนี้นี่ค่ะ น้องจะเป็นผีเสื้อที่แบบเป็นปักดอกรอยกระพือปีกได้น่ารักมาก เห็นไหมคะ ตรงนี้อันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีอยู่ด้านบนของปกนะคะ แบบนี้นะคะ และทีนี้ถัดลงมาค่ะด้านตรงช่วงหน้าอกซ้ายมือด้านบนนะคะ จะเป็นช่อดอกไม้ลายปักลายใหม่ลายนี้นะคะ สีชมพูขาวนะคะ ให้สีมาได้สวยหวานมากๆแล้วก็ลายปักอันนี้เป็นลายปักใหม่ของเราด้วย คุณแม่ดู สวยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างขวามือค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่อแบบเต็มๆ แล้วก็มีน้องผีเสื้อปักดอกรอยนะคะ ก็คือปีกอยู่ปักบนพระแก้วแล้วก็กระพือปีกได้แบบนี้นะคะ 2 ตัวนะคะ นี่คือลายปักลายใหม่เดี๋ยวยืนให้ดูค่ะ สวยหวานมาก อันนี้ออกมาเทศกาลงานแต่ง เอ่ยงานกฐินเอ่ยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ คุ้มมากคุณแม่ใครออกงานนะคะ สีชมพูให้ดูแบบรุกทั้งรุกนะคะ แมทกับกางเกงขาวก็จะได้รุกประมาณนี้นะคะ สวยมาก อันนี้ค่ะ ด้านข้างซ้ายมือนะคะ ด้านข้างขวามือนะคะ หน้าไซส์ 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ ผ้าลินิน อันนี้ตรงตัวจะเป็นลินินแท้ 100% ส่วนตัวนี้จะเป็นงานลูกไม้นะคะ นี่ตรงปลายชายแขนปลายแขนนะคะ จะเป็นงานลินินผ่าข้างให้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้หวานมากนะคะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นครีมทองชมพูอ่อนและก็ชมพูเข้มหวานมากๆนะคะ คุณแม่คะรหัส 628 มีไซส์ครบไซส์ทั้ง 3 สีนะ 38 40 42 44 และ 46 เดี๋ยวขึ้นชื่อใส่ชื่อสีไว้ให้นะคะ ราคาตัวแรกจะพันถ้วนนะคะ ส่วนชมพูทั้ง 2 รุ่นจะ 1,050 บาทค่ะ คุณแม่ใส่ไปทำบุญนะคะ มาใครไม่อยากได้ขาวเอาชมพูไปก็ได้ค่ะ ชมพูทำบุญค่ะ นี่ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ